ถ้าเขาซื้อก็คืนคืนกินเอาได้รนรน
แล้วก็มาขายแล้วนะ
เออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร เจ ซี บี ซิ่งครับ นี่เดี๋ยวเรามา ดึงต้นยาง กันอีกกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราลงจากรถไปกินน้ำแกงก่อนครับพี่น้องครับ เอามาจ้ะ
เอาอะไรดีครับ อ่ะ
กินได้น้ำแข็งมันไม่แทงเนี่ย
นี่ครับดำถั่วเขียวส้มระกำชาเย็น
ริวไม่ก้าวไง
ถ่ายทำไมครับเนี่ย
ฮะ
อ๋อหลักฐาน
โอ้ยถ่าย YouTube อีก
อ๋อครับอ๋อช่วย
<laughs> มีอะไรบ้าง
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย มีถั่วดำถั่วเขียวส้มระกำชาเย็น
กด subscribe กด กดนานๆนะ
ช็อกโกแลตเผือกทุเรียน
ขอได้ดิ
เอาอะไรฮะ
ทำเองเลย
ช็อกโกแลตเปลือกทุเรียน
สตรอเบอรี่ก็มี เอาไหนครับเนี่ยดูเลยครับเนี่ย
ฮะ
ลองดูให้ด้วย แล้วก็ไลค์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเห็นปากกาเตรียมเสื้ออุดหนุนให้ด้วยเหมือนกัน ครับ
เอาแบบนู้นดีกว่านะ
เอารถเลยครับ
อืม นมนะ
อ๋อกะทิ
เออกะทิไหมเออ
ครับผม รถอะไรฮะ
ไม่เอาเลย อิ่มเพิ่งตั้งกาแฟตั้งข้าวเรียบร้อย
นี่ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ลูกร้อยนัดตรงนั้น นั้นยั่งเลยก็แย่งกันไปเลยแป๊บเดียว ว่าแย่งกันไปเลยต่างรถนะ
นี่ครับ
พ่อค้ามาจากที่ไหน
นี่ผมอยู่เออสะเดาเนี่ยครับ
อืม
ขายสามสิบปีแล้ว
ไม่เป็นคนที่ไหน
อ๋อคนขอนแก่นครับ
จังหวัดอะไร ขอนแก่น
ครับ
โอ้นี่พี่น้องหนุ่มขอนแก่นนะครับ
ครับผม นะครับ
ขับรถดีๆนะพี่นะ
ครับผม
คนเริ่มขึ้นผูกเชือกแล้วครับ ไม้มันเอ็นไปฝั่งนู้นนะครับ นะครับ ถ้าไม่ดึงมาเดี๋ยวมันล้มทับ เสาไฟฟ้าครับ ครับคนอยู่เห็นดำๆนะครับ <laughs> โยนไม่เทียนเลย อู้ครับ ได้ครับ เมื่อกี้รับปลาพลาดนะครับ
ย้อนให้ลงมานี่เลยจ้ะ
ตัวที่ ตัวที่เฉียกเอ่อได้ไม้ในปากกันผมผมพกงานเดียว ถึงก็หลดมาทางนี้
นั่นน่ะมีการไฟเลยจ้ะ กองหนาวได้ลุย
อ่ารถมาทางนี้เลยเนี่ย
ตังนี้ไปดอก ถึงตาต่อนูต่อ รามันเลงยิงแห้งกันเลยอ่ะ
นะตั้งดูตั้งดู นี่
อุ้ย
อ่า
อุ้ยก่อปูนเลย
เอาได้
อืมได้ได้
ฮะได้ได้
เดี๋ยวไปก่อน้ำดู
เดี๋ยวบอลรวบ
ใต้โค้งมันนี่
กัน
อย่าได้เจอได้ถ้าเจอโอ้ พอถ้าถ้าทำโค้งนี่มันมันรับน้ำได้มา ความแข็งแรง
โหกับพังเหมือนกันไหมบ้าง
ฮะ
โหกับพังเหมือนเหมือนกันเลย
เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะ
นะไม่ก้าวเลยครับกูกลับบ้านไปเลยเนาะ
มึงลิ้วมาแล้วมึงลิ้วมาแกวดมึงลิ้วมาเลยมึงลิ้วมาไอ้ปอนมานี่เลย
ตัวพื้นเจียบลิ้วลงมานี่ด่า
มึงลิ้วมาเลยไม่
ตัวพับเจียบว้าวกี่อันแหละไม่บอลลา
เออมึงโยนไอ้ปอนมาเลย มึง
ไปเจียบลงมานู่นหน้าหรือเปล่าวะ
มึงเท้าเจียกไปก่อนเลย
เอามาเลยเจียบมาเลยไปเจียบยาวอย่างนั้นย้อนหน้าอย่างนั้น
สาวเจียกไปเลยได้แขวดเออ
เออมึงเท้าเจียกไว้ได้มากที่สุดได้แล้วลิ้วมาเลย ได้ปล่อยเจียกมาแล้วแล้ว
เยียบไปแรงไม่คือ
อันเจียกอีแรง เอาลิ้วไอ้ปอนมาได้
หมาเอ้ยอยากนักเรา
เอออันละ เออถ้าเจียกมากไม่เบื่อลงปอน ถ้าเจียกอีไม่ก็ได้เจียกอีลงไม่ปอน มาเจียกขึ้นไม่ได้
พวกนี้พวกนั้นล่ะ โดนอยู่ในเด็ดนี่
โอ้ย
น่าว่าตกร้อยแล้วเนาะ นี่ถ้าท่วมพันนี่นะร้อยเลยเนาะ
อืมโยมมันในต่อมอมันจะหมด ต่อมอบ้านนั่นแหละนู่นก็จม
อืม
จมก็ไม่นานแต่ว่า
เออลงกองนี่ถึงมานะ
<coughs>
นี่ก็ลงกอง
มา
ไม่ถึง
มันขึ้นเร็วลงเร็วนี่น้ำนะ
พอพอมันที่ตึงอยู่แต่ไม่ไม่ตึง นั่นเลยแต่มันได้รอดมันนี่โมเรียน พอเราโบกลงนู้นมันจมมันพอจม <coughs> ก็กุเรือนขึ้นมาทำกันนี่
พวกนั้นเลยมา
ทำกัน ให้พอเล่น้ำไว้แล้วจะมาเวลามันท่วม
เดี๋ยวเซตนี้ไปเลขเช้าก็อันนี้แล้ว
นั่นเลยแต่มันแต่จะได้ไหนลง
ไม่รู้นี่มา เขียนได้เรา
พวกพวกตั้งพ่อเดี๋ยวผมก่อนท้าไปนี่นะ
มันตะแกวลุง
มันจะเชื่อมที่
ไม่ใจเขียนที่
พวกพวกบงก็อะไรนะ
ไหวเนี่ยใจเนี่ย
โอ้ยก็เลยไม่ได้มานะ
เออ
เออ เอาออกแล้ว
ไปไหวต้องไปเลยใจแมวออก
โบกตอนใหม่ตอนไหนเอิญนู่นลง
ไม่ได้ของกูได้เจงตรงนี้ตะแกวออก
เจอกับป้าลุงมาแล้วลุง
เออ
โบกตอนย่างหน้าได้นู่นนะใช้ใช้เข้าไป
ตามไปเลยได้หลอดไว้ที่มึง
อืม
ฮะ มึงเอาลงไปเลยมาดาม
อืมโอ้ยากอะไรก็ มันตอนนู้นว่าเอฟไม่เลยเหรอไปไหนทีนี้
เออตรงนู้นก็วางแบบมันแหละนอกจากว่าหลอดดึงมานี่แล้วนี่
นี่เรามาดู
ให้เราดึงให้นอนไปตามกล้องนะ
คนปวดปวดหัวกับ สมบัติคนอื่นครับ
ใช่ไหม นู้ไปดึงนู้
<laughs> อย่าไปยุ่งสมบัติเขาตา
ยากก็จะ
เอ้ย อมกองเอง
ครับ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 ผมครับ
ไม่ยุ่งใจสมบัติกัน
อ่าโดยยุ่งใจก็เหมือน
เอาไว้เนี่ย
<laughs>
ผมเองก็ลงไม่ได้อยู่ดิ
นั่นก่อนไปนะ
เออ
ว่ากัน
ยืนนั่นแหละ
เป็นลูกมากไหมตอนนี้
ฮะ
ลูกมากไหมตอนนี้
ไม่ตาได้นะ
เกิดนะ
<laughs>
มันก็ตัวล่ะเกิดมา
อ่ะดึงมาเลยยืนเฉยลูกก็ข้าวเสียบอยู่ ไม่ต้องดึงแล้วได้แล้ว
รอนตายอ่ะนี่ ฮะ โม
พวกรถเลยเดี๋ยวเดียว
โมอยู่บนรอนนี่ตายแล้ววะ
เล็กเดียวครับบายวะแล้ววะเนาะตอนเดี๋ยวไม่กินข้าวที่อยู่
เอออยู่มานานแล้ว
มันขึ้นเบาตัวอีก
ไอ้ตีตั้งช่องบางเลย
ลงพร้อมเครื่องไหม
ไม่เลย
บากนาตั้งไว้ก่อนแล้วก็ลง
ลงก่อน ลงมาจากกันนั่นปฏิตั้งโกแล้ว
<laughs>
ลิ้วตอนนี้ตั้งไอ้บ้างเอา
เออริ้วตั้งไว้ว่างว่างอีกเดี๋ยวนั้น
แล้วว่าพอคลาดจากตอนนู้นก็มัดตอนนี้ก่อนหน่อยเดียว
อ่า
พูด บางนี่อยู่ไหมบางหน้านี่ แยกไหม
มามามาดู
ฮะ
วางบน
แยกไหมแม่ก แยกริ้วไปแต่นี่ ในเชือกอยู่ไหนเดี๋ยว
โอ้ปังนี่ขึ้นยากลำต้นไหม
เชือกอยู่ไหนเดี๋ยว
โดยดินป้าไปได้ดูเนาะ
เชือกเอี้ยนั่นนะ อีริ้วบางนี่ก่อนนี่
อยู่ได้ละ
บางท่านนั้นนี่รอมมือลิ้ว
<laughs>
เขาว่าเอาตอนนี้ลงก่อน
ไอ้นั่นจบกับต้นนั้นแล้วก่อน
เอาเอา เอาตอนไหนก่อนล่ะ
ต้นนั้นแหละ
โอ้
เออ โยนมาได้
ไอ้ต้นนี้ลูกไงอ่ะ
ถือ เอาตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก่อนตอนนานนี่ตอนนาน
เอาปังนี่เลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวได้ไม่ได้พวก
ฮะ ปังนี้ตามแรง ตามมา
มาใหม่
ไอ้ดู
เออฮะ ผมมันรัดแน่น